สวัสดีค่ะ แสนดีนะคะ Natpaphat Pachernrat ค่ะ ตอนนั้นน่ะวิ่งแบบเพราะแค่อยากเริ่มวิ่งเฉยๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่เคยคิดจะมาวิ่งอีกเลยนะคะ ตอนเด็กๆเดี๋ยวเล่าก่อนได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะแสนดีต้องตื่นมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อน
เฮ้ย
อ้าวไม่รู้ดิ
นักกีฬาอะไรอ่ะ
หนูเป็นนักกีฬาลีลาศค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็พอแบบเหมือนเราต้องซ้อมในทุกๆวันนะบางทีมันก็เบื่อเนาะแล้วเราก็เลยแบบเราจะไม่วิ่งแล้วเงี้ยค่ะ แล้วพอโตขึ้นก็ได้ลองกลับมาวิ่ง
อืม
ปกติส่วนมากเขาจะวิ่งออกกำลังลดน้ำหนักอะไรเงี้ย หนูไม่เคยแบบไปโฟกัสว่าต้องวิ่งลดน้ำหนักเลย หนูวิ่งเพราะว่าแบบ ชอบบรรยากาศมากกว่า 10 กิโล 49 นาทีอะค่ะ
โอ้โห
วิ่งเป็น
เร็วมาก
อีลิทท่านหนึ่ง ไม่ก็คือแบบมันจะมีแค่ช่วงหนึ่งที่เราแบบซ้อมแล้วก็ฟิตจริงๆอะค่ะ ตัวนั้นก็ตัวบางกว่านี้ด้วย ไตรกีฬาเหรอ เอาตรงตอนแรกหนูไปส่งเพื่อนเล่นก่อน แล้วก็แบบไปดูบรรยากาศ แล้วหนูเห็นว่า เฮ้ยมันน่าสนุกนี่ คือแต่ละสนามอ่ะ มันมีความท้าทายมากมาก ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน และการวิ่งแต่ละสนามมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
หนูว่ามันเป็นความท้าทาย
อืม
ไตรกีฬาก็คือเป็นเสน่ห์ในการเปลี่ยนจุด เปลี่ยนเส้นทาง แล้วก็เปลี่ยนชนิดกีฬาด้วย
อืม
จริงๆมีพี่โอแรกๆแสนดีก็คิดว่าแสนดีวิ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าโอ๊ยหัวเข่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าผ่าเอ็นไขว้หน้าแล้วก็หมอนรองหัวเข่าเสื่อมที่บาดเจ็บหัวเข่านะคะเพราะเคยทราบมาก่อนค่ะคือหนูเนี่ยเคยทำงานเบื้องหลังแต่ว่าเป็นเบื้องหลังที่ทราบมากๆนั่นก็คือเป็นสตันท์ตอนนั้นเล่นเป็นตัวแทนนางเอกช่อง 7หนูอะต้องไปกระโดดถีบคู่ต่อสู้กลางอากาศ
อืม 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 อืม
ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะกระโดดเนี่ยมันไม่ได้กระโดดแค่กระโดดตรงนี้มันต้องกระโดดที่แคมแล้วพุ่งขึ้นไปให้สูงที่สุด
อืม
แล้วก็ทำท่าเตะคู่ต่อสู้กลางอากาศ
อืม
นั่นแหละพอเราเตะปุ๊บมันทำให้เวลาตอนลงอะค่ะพอดีเบาะกับทางทีมงานอะเบาะเขายวบไปหน่อยพอยวบปุ๊บขาเราหลอย <laughs> ใช้คำนี้
อะไร
มันก็เลยแบบเหมือนพี่นึกถึงแบบ ปีกไก่ฉีกฟึ๊บอย่างเงี้ยเลยค่ะตอนนั้นเลยนั่นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแต่ทุกวันนี้ก็ยังวิ่งได้ปกติอยากให้ทุกคนคิดว่าแบบจริงๆแล้วอะร่างกายอะ
อืม อืม
สมองสั่งให้ร่างกายทำมากกว่าแล้วนอกเหนือจากนั้นใช้ใจเข้ามาช่วยด้วย
อืม
หนูคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเป็นแค่องค์ประกอบเดียวที่เราสั่งให้มันทำดังนั้นถ้าเราไม่คิดที่จะเริ่มมันก็ยังอยู่กับที่อะพี่แต่ว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ให้คิดใหม่ทุกอย่างทำได้ไม่ว่าจะอะไรก็เถอะเราทำได้หมดลองหาสิ่งที่ชอบลองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ
อืม